ตอนที่ สามสิบเอ็ด เจ้าจิ้งเหลียนยืนคอยอยู่นอกห้องโถงของจวนว่าการ ประเดี๋ยวก็คอยมองนาฬิกาแดด นาฬิกาแดดคือเครื่องวัดเวลาโดยใช้ตำแหน่งของดวงอาทิตย์ ซึ่งใช้ได้แค่ตอนกลางวัน โดยฐานของนาฬิกาแดดของจีนในสมัยโบราณ จะทำจากหินที่สกัดเป็นทรงกลม มีการสลักอักษรจีนทั้ง สิบสอง ยามเรียงกันอยู่รอบวงกลม ตรงกลางของหินจะมีเข็มบอกเวลาวิธีการดูเวลาจะดูจากเงาของเข็มบอกเวลาตกอยู่ที่ตัวอักษรใด ที่ตั้งอยู่ในลานเรือน ประเดี๋ยวก็เดินกลับไปอีกแล้ว การเสี่ยงอันตรายคราวนี้ของจางซุนเซินหลงทำให้เขาคาดไม่ถึงจริงๆ หัวใจแขวนค้างไปทันใดในตอนที่ได้ยิน ต่อมาได้รู้ว่าซานจงก็ลงไปด้วยเช่นกัน เขาถึงค่อยสงบใจลงได้เล็กน้อย ความสามารถของซานจงนั้นเขารู้ดี ที่ใต้อุโมงค์นั้นจะต้องคุ้มกันบุตรสาวอันแสนล้ำค่าของสกุลจางซุนไว้ได้แน่ ขอเพียงรีบขุดเปิดอุโมงค์ช่วยพวกเขาออกมาได้เร็วที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ก็ไม่เป็นอะไรแล้วแน่นอน โชคดีที่ในที่สุดก็ได้รับข่าวว่ามีคนออกมาแล้ว เพียงแต่คนเพิ่งจะออกมา ก็ต้องการเวลาเพื่อจัดแจงตนเองให้เรียบร้อย ขณะนี้เขาจึงได้แต่รอคอยอย่างอดทน รอไปอีกประมาณหนึ่งเข่อนอกจวนว่าการก็มีรถม้าวิ่งมาถึงเจ้าจิ้งเหลียนรีบออกไปดูทันที เพียงชั่วครู่ก็เห็นสาวใช้สกุลจางซุนกับองครักษ์หนุ่มผู้นั้นเคียงกันมา จื่อรุ่ยกับตงไหลนำทางมาก่อนล่วงหน้า พอมาถึงเชิงระเบียงก็หยุดและก้าวถอยเพื่อให้จางซุนเซินหลงเดินนำ จางซุนเซินหลงหวีผมล้างหน้า พักผ่อนเรียบร้อยแล้วพักหนึ่ง ตอนนี้ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าผ่านการประทินโฉม ดูแล้วไม่แตกต่างจากยามปกติแต่อย่างใด เจ้าจิ้งเหลียนก็โล่งอกได้ทันที หนึ่งวันหนึ่งคืนมานี้ อกสั่นขวัญแขวนพอแล้วจริงๆ เขาเดินขึ้นหน้ามาสองก้าว แล้วกล่าวว่า ในที่สุดคุณหนูก็ปลอดภัย ได้ยินว่าองครักษ์ของตระกูลคุณหนู บอกว่าท่านจะต้องออกมาได้แน่ๆ ไม่ผิดไปจากนั้นจริงๆด้วย เขาไม่รู้เหตุผลที่ตรงไหลมั่นอกมั่นใจเช่นนี้ เลยเถียเสียว่าสวรรค์ย่อมช่วยเหลือผู้ที่คู่ควร จางซุนเซินหลงผงกศีรษะโดยไม่พูดอะไร พูดตรงเข้าประเด็นทันที ข้าได้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่กรมโยธามาถึงแล้ว เจ้าจิ้งเหลียนที่รออยู่ตรงนี้ก็เพราะเรื่องนี้เอง จึงรีบเชิญนางเข้าไป รอคุณหนูอยู่นานแล้วล่ะ จางซุนเซินหลงเข้าไปในห้องโถง ข้างในมีคนกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่แล้วดังคาด แต่ละคนสวมชุดขุนนางเต็มยศ บนศีรษะสวมหมวก เท้าสวมรองเท้าริ้วเหอ ทำจากหนังสีดำ เป็นลักษณะท่าทางของขุนนางจากเมืองหลวงเหมือนกันไปหมด ที่นั่งอยู่ตรงกลางเป็นชายชราหนวดเขางอกขาวผู้หนึ่ง ใต้หมวกขุนนางคือใบหน้าที่เที่ยงตรงน่านับถือ ดูไปแล้วแจ่มใสกระฉับกระเฉง ไม่มีความเหนื่อยล้าจากการตรากตรำเดินทางไกลเลยสักนิด ทันทีที่เห็นจางซุนเซินหลงเขาก็ลุกขึ้นมา ยิ้มพลางพูดว่า ตกใจไปเปล่าๆเที่ยวหนึ่งจริงๆ ต้องขอโทษที่ข้ามาถึงช้า ทำให้ไข่มุกบนอุ้มมือของเจ้ากัวกัวต้องเสี่ยงกับอันตรายเช่นนี้ โชคดีเหลือเกินที่ได้ยินว่าเจ้ารอดพ้นจากภัยอันตรายแล้ว ไม่อย่างนั้นข้าจะต้องลากสังขารแก่ชรานี้ไปถล่มภูเขาค้นหาคนด้วยตนเองแล้ว จางซุนเซินหลงเห็นเขา แล้วก็ค่อนข้างรู้สึกผิดดังคาดอยู่บ้าง รีบย่อเข่าคารวะทันที ท่านลุงหลิวถึงมาด้วยตนเองเชียวหรือเจ้าคะ ผู้มาเยือนก็คือเสนาบดีหลิวของกรมโยธา ใครๆก็คิดไม่ถึงว่าเจ้ากรมโยธาถึงขั้นมาที่ชายแดนแห่งนี้ด้วยตนเอง เสนาบดีหลิวทำท่าประคองให้นางไม่ต้องคารวะ สีหน้ายิ้มแย้มเปี่ยมด้วยความอ่อนโยน ข้ากับเจ้ากัวกัวสนิทสนมกันลึกซึ้ง หลานสาวไม่ต้องมากมารยาทถึงเพียงนี้ คราวนี้ที่มาก็เพื่อตรวจสอบให้พี่ชายเจ้าสักหน่อยเท่านั้นเอง เขาสามารถค้นพบแร่สำคัญเช่นนี้ เป็นความสามารถที่ยากจะหาได้แล้ว ฝ่าบาทพอพระทัยมากเชียวล่ะ ที่นี่จึงต้องรอจนเขามาเปิดอย่างมิอาจเลี่ยงได้ เสนาบดีหลิวถือได้ว่าเป็นบิดาคราหนึ่งของจางซุนซิน เนื่องจากในตัวของจางซุนซินมีความสามารถของตระกูลจางซุน จึงค่อนข้างได้รับความชื่นชมจากเขามาโดยตลอด และมีความคิดทั้งอย่างเปิดเผยและอย่างลับๆ ที่จะมอบตำแหน่งเสนาบดีนี้ให้กับจางซุนซิน ซึ่งสกุลจางซุนก็รับทราบดี ถึงตอนนี้จางซุนเซินหลงยังหาเงาร่างของพี่ชายนางไม่พบ พอฟังวาจาเหล่านี้จบถึงได้มีโอกาสถาม ถ้าอย่างนั้นเหตุใดพี่ชายข้าถึงไม่มาด้วยเจ้าคะ แต่กลับเชิญท่านลุงมานั่งบัญชาการชั่วคราว เสนาบดีหลิวตอบ เรื่องนี้เจ้าก็ต้องกลับไปถามเขาเองแล้ว เขาบอกต้องรอให้เจ้ากลับไป แล้วค่อยมาที่โหยวโจวอีกได้ จางซุนเซินหลงนิ่งอึ้งไปเล็กน้อย จากนั้นก็ผงกศีรษะเบาๆเหมือนกับไม่มีเรื่องใด ในจวนบัญชาการทหาร หูสืออีทะเร่อทะล่าเข้าไปในห้องซานจงคนเดียว จึงเห็นเขากำลังรัดเกาะช่วงเอวบนเสื้อชุดชาวหูอยู่ น้ำไหลหยดจากเส้นผมที่ปลอยสยายลงบนบ่า เห็นชัดว่าเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จ เขาเข้าไปยืนกระมิดกระเมี้ยนที่ด้านข้าง ซานจงมองเขาแวบหนึ่ง เจ้าวิ่งเข้ามาทำอะไร หูสืออีเมียงมองเสื้อตัวกลางที่เขาถอดเปลี่ยนออกมาแล้ว วางไว้บนโต๊ะตัวนั้น ซึ่งยับเยินจนดูสภาพไม่ออกแล้ว แต่เหมือนจะมีรอยขาดอยู่พัน รู้ถึงความร้ายแรง ข้าจะมาดูท่านหัวหน้าสักหน่อยว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ จะต้องให้ข้าไปหยิบยาให้หรือไม่ ไม่ต้อง ซานจงจัดการไปเรียบร้อยแล้ว หูสืออีไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่นัก ทั้งกังวลทั้งอยากรู้อยากเห็น ข้าเห็นคุณหนูเอาแต่ใจตัวผู้นั้นไม่มีบุบสลายเลยสักนิด เสื้อของท่านหัวหน้ากลับไปคลุมอยู่บนร่างนางเสียอีก ท่านจะไม่บาดเจ็บสักนิดหนึ่งได้อย่างไรกัน จะว่าไปแล้วก็ตั้งหนึ่งวันกับหนึ่งคืน พวกท่านผ่านมาได้อย่างไรกันแน่ ซานจงยิ้มพลางมองเขา ผ่านมาอย่างไร เจ้าว่าอย่างไรเล่า หญิงหนึ่งชายหนึ่งอยู่ในภูเขาที่มืดจึงยื่นมือออกไปก็มองไม่เห็นนิ้วมือ จะผ่านไปเช่นไรล่ะ หูสืออีไม่สามารถยับยั้งประกายในดวงตาได้ ไม่ว่าอย่างไรก่อนหน้านี้พวกเขาทั้งสองก็เคยเป็นสามีภรรยากัน เขาเองก็เห็นกับตาว่าซานจงกระโจนลงไปเพื่อช่วยชีวิตนางในทันทีทันใด อยู่ไร้คู่มาตั้งนานปานนี้ ทั้งเสื้อผ้าก็สวมใส่ไม่เรียบร้อยตอนออกมา จึงทำให้ในหัวของหูซืออีเกิดภาพความคิดหวานซึ้งนุ่มนวลขึ้นมาเล็กน้อย หรือว่า ซานจงจับหลังคอของหูซืออีแล้วโขกลงบนโต๊ะทันที โขกจนเขาร้องอู้อี้ด้วยความเจ็บ พูดว่าลมก็คือฝน หมายถึงยังฟังเรื่องราวมาไม่ครบถ้วนก็เอาไปพูดต่อโดยใส่สีตีความจนเกินจริง เจ้าจะมาก่อกวนอยู่ได้ หูสืออีศีรษะโขกกับโต๊ะจนได้สติ รีบถอยห่างออกมาสองก้าว แล้วกุมหน้าผากยิ้มเจื่อน ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น ตอนนั้นสิ่งสำคัญย่อมต้องเป็นการเอาชีวิตรอด จะไปมีเรื่องอะไรได้อย่างไร พูดไปพลางสูดปากด้วยความเจ็บ ซานจงยกมือขึ้นสวมเกาะแขน ทันทีที่หูสืออีเห็นเขายกมือขึ้น ก็ตกใจสะดุ้งเฮือก กลัวว่าจะโดนอย่างเมื่อครู่นี้อีกรอบหนึ่ง เลยรีบหาเหตุผลเผ่นหนี ท่านหัวหน้าพักผ่อนก่อน ข้าจะไปฝึกทหารแล้วล่ะ ซานจงเห็นหูสืออีออกไปแล้ว ถึงได้จัดแจงเสื้อผ้าให้เรียบร้อยต่อ แต่กลับได้ยินหูสืออีที่เพิ่งออกไป ส่งเสียงประหลาดใจมาจากข้างนอก เอ๊ะ จากนั้นก็ไม่มีเสียงแล้ว ทันใดนั้นที่นอกประตูก็มีเสียงทหารรายงานว่า ท่านหัวหน้า มีแขกผู้สูงศักดิ์มาถึงขอรับ เขาถามโดยไม่เงยหน้าขึ้น แขกสูงศักดิ์คนใด ที่ตอบกลับมาคือเสียงเคาะประตูสองสามครั้งไม่หนักไม่เบา สามารถฟังออกว่าผู้มาเยือนยกมือขึ้นเคาะไม่ช้าไม่เร็วเกินไป เหมือนกับกำลังรออยู่อย่างสงบ เสียงฝีเท้าทหารออกห่างไปเล็กน้อย คล้ายว่าถอยออกไปแล้ว ซานจงเดินไปดึงประตูเปิดทันที คนที่อยู่นอกประตู ยกมือยกค้างอยู่คล้ายเตรียมตัวเคาะประตูอีกรอบ จู่ๆประตูก็เปิดออก จึงหันมามองทางเขา นางก็คือจางซุนเสินหลง ซานจงมองไปรอบๆ ทหารนอกล้วนแยกไปไกลหมดแล้ว แล้วยังมีหลายคนที่ยังยื่นหัวยื่นหูอยู่ พอสบเข้ากับสายตาที่มองกว้างไปของเขาก็พลิ้วกายหายไปทันที ตอนนี้ทั่วทั้งจวนบัญชาการล้วนรู้เรื่องของพวกเขาทั้งสองแล้ว พอนางปรากฏกายขึ้นที่นี่ ก็ต้องย่อมทำให้ทหารทั้งเบื้องสูงเบื้องต่ำอยากดูความคึกคืนอย่างอดทนรนรอไม่ไหว มีเพียงกุ่งหยวนกับตงไหล ซึ่งติดตามนางมาด้วยยืนรออยู่ด้านนอก คุณชายไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วขอรับ กุ่งหยวนยื่นหน้าเข้ามาตลอดเวลา พอเห็นเขาปรากฏตัว ก็พูดเช่นนี้ทันที เหมือนกับวางใจลงได้แล้ว เห็นได้ชัดว่ารู้เรื่องที่เกิดขึ้นที่ภูเขาแล้ว ซันจงมองสตรีที่อยู่เบื้องหน้า เจ้าไปพบเจ้าหน้าที่จากกรมโยธาไม่ใช่หรือ เหตุใดถึงมาที่จวนบัญชาการเล่า จางซุนเสินหลงพูดว่า มาก็มาแล้ว มีเหตุผลมากมายอันใดกัน พูดพลางเดินเข้ามาข้างในก้าวหนึ่ง แล้วหยุดมองเขาอีกที จะไม่เชิญข้าเข้าไปพูดคุยกันสักหน่อยหรือ ประตูคับแคบ จำเป็นต้องให้เขาเปิดทางนางถึงจะเข้าไปได้ ซานจงมองไปที่ด้านนอกอีกแวบหนึ่ง กวงหยวนกับตงไหลล้วนถอยออกไปหมดแล้ว เขาจึงเปิดทางให้ และเปิดประตูค้างไว้อย่างนั้น แล้วค่อยหันกลับเข้าไปในห้อง จางซุนเซินหลงตามตามเขาเข้ามา มองดูสภาพภายในห้องก่อนเป็นอย่างแรก ข้างในนี้ก็คือห้องพักในจวนบัญชาการ เพียงแต่เขาอยู่ลำพังคนเดียว เรียบง่ายมากเหลือเกิน โต๊ะเก้าอี้ล้วนมีอย่างละหนึ่งตัว ด้านในสุดมีเตียงนอนหลังหนึ่งที่ดูแคบมาก สามารถนอนได้เพียงคนเดียว เมื่อได้เห็นสภาพในห้องเป็นครั้งแรก จางซุนเซินหลงก็ไม่ได้พูดอะไร เพราะถึงอย่างไรนางก็เดาได้แต่แรกแล้ว ตอนที่นางมองสำรวจไปรอบห้องอยู่นั้น ซานจงเพียงยืนพิงเอียงๆอยู่ที่หน้าโต๊ะและมองนางไปด้วย แต่นับกลับจากภูเขา นางก็หวนสู่ท่าทีที่เปี่ยมชีวิตชีวาเหมือนเดิม ผมดำสนิทร่วงหล่นมาเล็กน้อย เสื้อคลุมกันลมตัวยาวทิ้งตัวลง น่าจะขี่ม้ามา เพราะแส้ในมือยังไม่ได้วางลง นางค่อยๆม้วนแส้ไว้ที่หว่างนิ้วมืออย่างช้าๆ พลางเดินไปมาอยู่ในห้องเขาอย่างไม่รีบร้อน จบจนชายกระโปรงพลิ้วเหมือนสายน้ำมาหยุดอยู่ตรงเบื้องหน้า ขอบกระโปรงผ้าไหมบางเบาทับอยู่บนรองเท้าขี่ม้าของเขา และมือข้างหนึ่งของนางก็แตะอยู่บนบ่าเขา ให้ข้าช่วยท่านหรือไม่ ซานจงหลุบตาลงมอง จึงพบว่าสิ่งที่นิ้วของนางจับอยู่ คือเส้นผมที่ยังไม่ได้ก้าวมวยของเขา เห็นในดวงตานางแฝงด้วยรอยยิ้ม จึงพูดว่า นี่ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าควรจะทำ จางซุนเซินหลงเลิกคิ้วเล็กน้อย นิ้วมือลากผ่านเส้นผมของเขาไป เพียงแค่รู้สึกว่าในภูเขาท่านเองก็เคยช่วยข้าเหมือนกันก็แค่นั้นเอง ก้าวผมให้เขาย่อมเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใกล้ชิดกันเกินไปอยู่บ้าง นางพูดจบก็พลันตระหนักขึ้นมาได้ นั่นเป็นเรื่องระหว่างสามีภรรยาถึงจะทำได้ คิดมาถึงตรงนี้ก็ปลายตามองท่าทางของเขาในตอนนี้ เขาปล่อยผมแล้วยืนอยู่ตรงนี้ ผมดำดวงตาดำ ท่าทางปล่อยตัวตามสบาย ยิ่งแสดงออกให้เห็นถึงความเสเพ เปี่ยมพยศในตัวของเขาอย่างชัดเจน จางซุนเสินหลงเดินเข้าไปใกล้อีกก้าวหนึ่ง กำแส้ม้าเงยหน้ามองเขา จู่ๆก็พูดเสียงเบา อันที่จริงตอนที่อยู่ในภูเขา เรื่องที่ใกล้ชิดยิ่งกว่านี้ ท่านกับข้าก็เคยทำมาหมดแล้วไม่ใช่หรือ ซานจงจ้องนางเขม็งทันที สภาพการในความมืดมิดนั้นดูเหมือนยังปรากฏอยู่ในดวงตาเขาอย่างชัดเจน เวลานี้นางอยู่ตรงหน้าและกำลังมองมา ช่วงลำคอที่ขาวผ่องปานหิมะ ในตาที่ดำเป็นประกาย ริมฝีปากปิดสนิทที่เหมือนกับบรรจงวาด พาให้เขานึกถึงความทรงจำขึ้นมาอีก ได้อย่างไม่ผิดเพี้ยนเลยแม้แต่น้อย มือข้างหนึ่งของเขายันกับโต๊ะถึงได้ห่างจากใบหน้าของนางออกมาได้เล็กน้อย รอยยิ้มมุมปากดูมีเล่ห์ในคลุมเครือ ข้าก็ไม่ใช่สุภาพบุรุษชนอะไร ช่วงเวลานั้นไม่ว่าทำอะไรล้วนเป็นสิ่งที่ควรทำทั้งสิ้น จางซุนเซินหลงมองเห็นอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ใบหน้านี้มีคิ้วดุจกระบี่ ในตาดุจดวงดาวอยู่แท้ๆ แต่กลับชอบแสดงสีหน้าให้ดูลึกลับ ทำให้นางนึกถึงสีหน้าของเขา ตอนพูดกับนางเมื่อวันนั้นว่า ไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะต้องเสียเปรียบแน่ นั้นขึ้นมา ช่างเถอะ วันนี้นางไม่มีอารมณ์จะมาโต้เถียง จึงมองหน้าเขาอยู่ครู่หนึ่ง ข้ามาเพื่อขอบคุณท่าน ซานจงมองดูออกนานแล้วว่านางมีธุระถึงได้มา แต่ไม่คิดว่านางจะมาพูดเช่นนี้ เขารู้สึกไม่เคยชินอยู่บ้าง รอยยิ้มในดวงตาจึงยิ่งลึกลับขึ้น เจ้าเองก็ช่วยเหลือข้าออกมาเหมือนกัน ครั้งหน้าถ้าข้าช่วยเจ้าอีก เจ้าค่อยมาขอบคุณข้าก็ไม่สาย จางซุนเซินหลงพลันมองลึกเข้าไปในดวงตาคู่นั้นของเขา ครั้งหน้าหรือ สายตาของนางเบนไปจากร่างเขาแล้วพูดเสียงเรียบๆ ท่านอาศัยอะไรถึงรู้สึกว่ายังมีครั้งหน้าอีก ซานจงเห็นรอยยิ้มในดวงตาของนางค่อยๆหายไป เหตุใดถึงพูดเช่นนี้ ที่มุมหนึ่งของลานเรือนมีทหารหลายนายที่ถูกขับไสไล่ส่งออกมาก่อนหน้านี้ เวลานี้ทั้งหูสืออี จางเหวยและพวกเหลยต้ารวมกันสี่ห้าคนกำลังแหงนหน้ามองไปทางห้องพักนั้นอย่างลับๆล่อๆ จางเหวยผลักหูสืออี ก่อนหน้านี้เจ้าไม่ใช่ไปสืบถามมาแล้วหรือ สืบได้ความใดมา พวกเขาไปทำสิ่งใดมาในวันนั้นหนึ่งวันหนึ่งคืน หูสืออีกุมหน้าผาก ไม่ใช่ว่าเรื่องใดก็ไม่ได้ทำ ไม่ต้องถามแล้ว และพวกเราก็ไม่ต้องดูแลด้วย ไปฝึกทหารกันดีกว่า หัวข้ายังเจ็บอยู่เลยนี่ พูดมาถึงตรงนี้ก็เห็นคุณหนูเอาใจใจตัวเดินออกมาจากห้อง สวมเสื้อคลุมกันลมและสวมหมวกเรียบร้อย เดินนำกวงหยวนกับตงไหลออกไปจากจวนบัญชาการ หูสืออีเพิ่งพูดว่าจะไป พอเห็นเช่นนี้ก็หยุดไปแล้ว หลายคนนั้นต่างมองไปที่ห้องพัก โดยพร้อมเพรียงกันอย่างไม่ต้องนัดแนะ ไม่เห็นสิ่งใดเลย ซานจงไม่โผล่มาแม้แต่เงา นอกจากจวนบัญชาการทหาร เมื่อจื่อรุ่ยเห็นจางซุนเซินหลงออกมาแล้วก็ส่งม้ามาให้ จางซุนเซินหลงขึ้นนั่งบนหลังม้า ไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว จื่อรุ่ยรู้สึกว่าไม่ถูกต้องเอาเสียเลย ทั้งรู้สึกกังวลว่าจางซุนเซินหลงเพิ่งจะออกมาจากภูเขาได้ไม่นาน ยังคงพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ จึงโน้มน้าวว่า ประมุขน้อยยังคงกลับไปพักผ่อนเพิ่มอีกสักหน่อยดีกว่านะเจ้าคะ ท่านจำเป็นต้องถนอมกำลังเอาไว้ให้ดี อยู่ๆจางซุนเซินหลงก็หัวเราะขึ้นมา ไม่เป็นไร รอจนกลับไปฉางอันแล้ว เวลาพักผ่อนของข้าก็จะมีอีกมากมายนัก จื่อรุ่ยรู้สึกผิดคาดอยู่บ้าง จึงมองตรงไหล ถึงขนาดมองไปที่กงหยวนด้วย แต่พวกเขาคล้ายกับคิดไม่ถึงเหมือนกัน จางซุนเซินหลงเองก็คิดไม่ถึง ตอนที่เสนาบดีหลิวกล่าววาจาพวกนั้น นางก็รู้แล้ว พี่ชายของนางต้องรอให้นางกลับไป แล้วถึงจะสามารถกลับมาได้อีกครั้ง นั่นคือการบีบให้นางกลับไปฉางอัน ส่วนที่ยากที่สุดของตาเหมืองก็ทะลวงเปิดออกแล้ว ภูมิรักของเขาหวังจี้เสถียรมั่นคงแล้วเช่นกัน ทั้งฤดูหนาวก็กำลังมาถึง คล้ายกับว่าไม่มีเรื่องใดแล้วจริงๆ เมื่อครู่ตอนที่อยู่ในห้องนั้น ซานจงจึงถามนางว่าเหตุใดถึงพูดเช่นนั้น นางตอบว่า เพราะว่าข้าจะกลับฉางอันแล้ว น่าเสียดาย จือรุ่ยพานได้ยินคำพูดเบาๆนี้ของนาง จึงเอนตัวเข้าไปใกล้ ถามว่า ประมุขน้อยว่าอะไรน่าเสียดายหรือเจ้าคะ ในเมื่อท่านก็หาเหมืองที่ไม่เคยมีมาพบแล้ว จางซุนเฉินหลงมองไปที่ประตูใหญ่ของจวนบัญชาการ ที่ข้าพูดถึงคืออย่างอื่น
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ